อันนี้ย้อนกลับไปตอนงัวน้อยเนาะเฮาฮื้อนมมันถึง3
ครับ
เดือนแล้วเฮายานมนะครับ
ครับมันจะมี
หลังจากเฮายานมมาเสร็จเนี่ยตอนงัวน้อยได้เดือน2 เดือนนี่เฮา3 เดือน4 เดือนนี่เฮาจะฮื้ออาหารอย่างมันครับ
มันจะมีอาหารโงโคคลอดใหม่ฮะมันจะมีพวกเดี๋ยวผมจะให้ดูเนาะ
ครับ ครับ
มันจะมีของซีพีนะครับ
ครับ
มันจะมีโง อาหารของเบอร์มันจะมีเป็นรุ่น
ครับ
แต่รุ่นใหญ่ๆนี่จะมี16 18 21นี่เป็นงูใหญ่
16 18 21นี่สำหรับวัวใหญ่เนาะ
14นี่เป็นงูเล็กครับ
ครับ
ตัวนี้จะเป็นโคเล็กนะฮะ
ครับ
อันนี้เป็นเพราะว่าอาหารลูกโคลูกมันจะมี
อ๋อบดกับมีสำเร็จละ
อาหารลูกโคนี่ฮะ
อย่างตัวน้อยนี่พ่อหลวงฮื้ออาตาอย่างไรครับอาหารตัวน้อย
ก็มันบางตัวก็เริ่มกินเนาะก็พยายามให้กินไปเรื่อยๆ
มาแล้วมากินประมาณแล้วแต่
บางตัวก็ไม่ได้กิน มันก็เริ่มฝึกใหม่กระเพาะมันเป็นกระเพาะน้อยอยู่ครับ
อ๋อก็ลองให้มันกินดูคือประมาณสักก๊อกสองก๊อกก็ลองเทให้มันกิน
กำสองกำนะฮะ
กำสองกำมาได้อ๋อแล้วก็
ครับ เนี่ยฮะ
นอกจากอาหารสำเร็จแล้วเนาะก็ใส่ละไว้อะถ้ามันจะกินมันก็กินเนาะอ๋อแล้วเสริมหญ้าอย่างอื่นด้วยก็ครับตัวน้อย
เนี่ยฮะ ครับเนี่ยฮะ ก็ตัวน้อยนี่เดี๋ยวนี้คือนมเนาะเตอเขามีหญ้าเขียวๆเนี่ยก็เอามาวางมันห้องเตอผมก็มัด
ครับ อย่างเนเปียบดนี่มันกินได้หรือยังครับ
ได้ตัวนี้ยังอยู่
ตัวน้อยนี่ยังแต่เป็น
ครับหมูนี่ยังอยู่
หญ้าขดได้อะ
หญ้าขนนี่ถ้ามันริมได้ก็กินได้อยู่ก็จะเริ่ม
อ๋อ ก็เอาลองให้มัน
ครับ
อื
แต่แน่ๆนี่ฟาง
ม ฟางนี่เริ่มเคี้ยวเองได้ละ
นี่เขาคือมันมีความรู้สึกขยะมัน กินไปเรื่อยๆครับครับถ้ามันกินได้ก็โอเคฮะมันกินได้
อ๋อตอนฟางนี่ตั้งแต่น้อยนี่เริ่มกินได้ละอ๋อ ครับ
แต่พยายามให้มันกินไปเลยบางคนนี่บอกให้งูกินอย่างสักอย่าง
ครับ ครับ
กินขนมกับมันได้
อืม
อันนี้ผมกำลังทำความสะอาดมันก็ได้ผมเอาฟางเขาลบ
ครับ ครับ
มันจะกินนี่ไงกินเล่นไหมครับ
อ๋อเอาฟางวางไว้ให้มัน
เพราะผมทำความสะอาดล้างใหม่ครับ
เล็มไปตัวเนาะ ไอ้ยี่มันก็กินไปจนถึงอายุเท่าใดครับอาหารหยาบอาหารน้อยอาหารข้น
มันจะมีเกณฑ์ของเพื่อนฮะ
ครับ
แรกเกิดถึง3 เดือน
3 เดือน
3 เดือนถึง6 เดือน
อ๋อ3
มันมีสูตรของเพื่อน
เดือนถึง6 เดือน
6 เดือนถึง1 ปี
ก็ตามสูตรของอาหารเลย
ครับ
แล้วก็หญ้ามันจะเริ่มกินเป็นแต่เป็นว่าได้เมื่อมันอายุประมาณเท่าไหร่ครับครับ
ก็ถ้ามันยานมแล้วก็เต็มที่เลย
เริ่มละ
มันจะกินเต็มที่
3 เดือน4 เดือนเข้าไปในฝึกกินหญ้าได้ละ
มัน น่าจะนอนแล้วนะ
อันนั้นคือฝึกกินหญ้าได้เรียบร้อยละ
นั่นกินหญ้าตลอดนั่นหมดได้กินนมละ
อ๋อ
เนี่ยผมจะใส่นี่นะ
ครับ
กินว่า
อ๋อ
อันนั้นอายุมันประมาณสัก5 เดือน4 เดือน5 เดือนละ
ครับ ก็อาหารก็คือตามอาหารใหญ่ได้ละ
ครับอาหารก็คือเป็นอาหาร
ตามอายุละ
3 เดือน6 เดือนครับ
แล้วก็เน้นหญ้าละ
ครับ
อ๋อ
หญ้านี่เต็มที่
ครับ
กินจนต้องปึงละ
<laughs> ครับตอนน้อยนี่อัดเต็มที่ได้เลย
ครับงูนี่งูน้อยอยู่แต่ถ้ามันใหญ่น้อยผมจะย้ายไปทางหลัง
ครับ
หมูนี่มันผมจะจัดเป็นรุ่นเป็นรุ่นไว้เพราะว่ามันจะ
ครับ ตอนนี้ป้าหลวงแบ่งเป็นกี่รุ่นครับงัวน้อย
ก็มีอยู่โง่เล็กแรกก็โง่เล็กกินนมก็ไว้ที่หนึ่ง
งัวเล็กกินนมหนึ่งตี้
ครับโง่3 เดือน 6 เดือนที่ยานมผมก็ไว้ที่โซนหนึ่ง
3 เดือน6 เดือนยานม
ครับ 1 ปีถึง 1 ปีถึงว่าถึงโง่รุ่นผมไว้ต้องพูดฮะที่ปล่อย
อ๋อหนึ่งปีก็ถึงงัวรุ่นไว้เห็นตี้
1ปีขึ้นไปครับครับ
หนึ่งปีขึ้นไปแล้วก็จากนั้นก็เป็นงัว
ครับ ถ้าอันก่อนเริ่มอันก่อน 18 เดือนมันก็เริ่มเจละครับบางทีก็เจบางทีงูที่ผมปล่อยพวกมันก็เจละ 3 ตัวผสมแล้วนะ
รีด อ่า งัว อ๋อครับ
เดี๋ยวถ้ามันผ่านผมก็จะดึงมาไปขุนละ
อ๋อ
ผมจะดึงขึ้นมาขึ้นบนละ
ถ้าเริ่ม
ถ้ามันท้องนะ
18 เดือนละเต็มที่ละเออเริ่มจากนี้ละเอาขุนละก่อน
เอ อ ขุนเอามาใกล้จะผสมเริ่มว่าผสมแล้วบางทีก็ผสมแล้วฮะละวีเพราะว่าที่ผมมันจำกัดเนาะผมก็
ครับ ครับ
เอามามัดไว้ยืนลงเอามาให้อาหารมันดูแลมันง่าย
อื ม อันนี้ขุนเตรียมจะผสมละอ๋อแบ่งแล้วก็
หรือไม่ก็ผสมแล้วเดี๋ยวผมก็เอามารักษามานอนอย่างงูสาวมันที่ว่าขี้นะกะเอามานอนครับ
ครับ ครับ ก็แยกเป็นงัวสาวมาน
ครับสาวมันสาว
แล้วก็งัวดายอ๋อ
งูได้งูรีด มันจะมีสามอย่าง
อันนี้จะแบ่งเป็นสามสี่อย่างนะครับ
ครับ
แล้วอย่างงัวดายนี่อาหารของมันเหมือน อันอื่นครับหรือว่างัวดายนี่ต้องสูตรอาหาร
อาหาร งูได้นี่มันก็มีของตามแล้วจะมีสูตรอาหารงูได้เนาะแต่ถามว่า
อ๋อเปิ้นก็มีสูตรอาหารงัวดายของเปิ้น
ครับแต่
มันจะใช้สูตร
มันมีแค่ สูตรของมันก็14%ใช่ไหม
อ๋อ
แต่ ผมจะลดอาหารข้นอาหาร16ผมจะขึ้น16เหมือนกันนะ
ครับ
แต่มัน
แต่งัวดายเนี่ยจะลดอาหารข้น
แต่ จะให้ลด ลง
เพื่อว่าเตรียมที่เต้านมที่เปิ้นหลวงว่าแล้วเนาะ
ครับ
แล้วอย่างผมเห็นมีมันอลูหรือมันฝรั่งเนาะอันนี้ก็คือเสริมมาได้
ครับ เสริมเป็นโปรตีน
อ๋อ
เป็นโปรตีน
มาได้คือตลอดนะครับ
เพื่อกับงูลีด
อ๋อ งูลีดจะมีพิเศษก็คือ
ครับ
อาหารมันฝรั่งเสริมนะครับ
ครับ อันนี้กระป๋องนี่ผมเพิ่ง4 ตัว
สี่ตัวต่อ
กำลังมากินนี่นะก็แล้วกินมันเหม็นหน่อยแต่โอ้ว่ายอมรับว่านมมันดี
เช้าแรง ครับ ถ้ากินมันฝรั่งนี่นะครับ
ครับ
อืม
แต่ยอมรับว่ามันฝรั่งนี่นมมันดีแต่โอ้ว่ามันสิ่งสภาพแวดล้อมนี่มันค่อยเหม็นหน่อย
ครับ <laughs> กลิ่นมันจะเหม็นหน่อย
แต่ ก็กลิ่นมันนี่หน่อย แต่ผมกำลังมาย่างมาได้4-5 เดือนแล้วนะ
ครับ
กำลังเอามา
พลิกมาใหม่
ปิกมาก็ไม่ใช่ว่ามาใหม่พอดีมันมีอย่างกินมาเลย
<laughs> อ๋อช่วงนี้มันแรงเนาะ
ว่ามันพอดีข้าวโพดก็หมด
ครับ
ข้าวโพดหมดก็เลยแฟนก็ว่ามันต้องเอามาอย่างผมว่าเออเรามา
ครับ ครับ
ไหนๆก็มันมีอย่างกินโง่นมก็หายเนาะพอกินตัวนี้ก็นมขึ้นนะ
ครับ ครับ อืม
จาก300ปลาย300 350ขึ้นมา380เนี่ย
350 กิโล
ต่อวันอ่ะ
โอ้
ก็มันก็ขึ้นมา
ขึ้นมา ครับ
เกือบ30 โลอ่ะ
เพิ่มน้ำหนักนมเนาะ
ครับเมื่อเช้านี่ก็ขึ้นมาแล้วเนี่ย
ครับ ครับ
เมื่อเช้านี่ขึ้นมาเป็น20 โลแล้วเนี่ยแล้วเมื่อแรงวะ
โอ้
เมื่อแรงจริงๆก็สัก10 โลได้ก็ผมว่าได้สัก 30 โล
ครับ <laughs> อันนี้คือสำคัญคืออาหารเลยเนาะตอนรีด
<laughs> ก็เนี่ยมันก็ยังว่าเนาะสภาพแวดล้อมเขาต้องดูแลกันหน่อย
ครับ ครับ
ผมก็เอา EM เข้าโฮส
อ๋อใช้น้ำหมักชีวภาพ
ครับ
EM
บางฟาร์มนี่เปิ้
บำบัดตัวเอง
นบอกคุ้มเด้อผมคุ้มขนาดเนาะ
อื
ผมเอาผ้าเขาคลุมไง
แล้วก็เอา EM ราดตัว
ผมเอา EM ราดผสมกับน้ำตาล
ครับ
ราดแล้วก็เอาผ้าคลุมไว้
อืมมันจะลดกลิ่นได้นะครับอ๋อ
ลดกลิ่น ฟาร์มผมนี่กับบางคนต้นไม้เยอะกินนี่มันพอแรงนะใดมันเข้าฟาร์มอื่นมันจะนี่มันอยู่ที่การจัดการ
ครับ ครับ
แต่ละฟาร์มครับ แต่ฟาร์มอื่นฟาร์มน่ะผมจะว่าเอาไปขว้างหน้าบ้าน
อ๋อ <laughs>
แค่เข้าบ้านมันก็น่าเกลียดเหมือนกันนะ
ใจครับ
กินแต่มันก็มีน้อยๆแต่โอ้มันนักไง
ครับ ครับ
พยายามจะลดภาวะเหมือนกิน
เพราะฉะนั้นอย่างที่เราดูของพ่อหลวงนี่เน้นบำรุงให้มันแข็งแรง
ครับ
เมื่อมันแข็งแรงได้กินอาหารดีอ่ะโรคมันก็จะบ่ค่อยเจอเนาะ
บะหมี่ ฮะ
อ๋อ
คือสุขภาพที่ตัวมาก็คือแข็งแรงดี
ครับโรคก็แทบจะบ่เจอเลยคือถ้ามันแข็งแรงแล้วอะเนาะ
เดียว ครับ
ครับ เจออะถ้ามันบ่นักก็ดูแลถ้ามันนักก็คือหมอคืออย่างเพิ่นมาดูนะครับ
ครับเพราะว่ามันมีนายสัตวแพทย์
ประจำดูแลให้เราได้อยู่แล้ว
ประจำสัตว์อ่อนไม่มีฮะ
ครับอืม
ถ้ามันเครียดเยอะๆหนักๆถ้าหมอกฉีดวัคซีนหมอกฉีด
ครับ คือเพิ่นดู
ยุกฉีดยานี่ผมเย็บคนเดียวครับเพราะผมต้องผ่านอบรมจี้เขาจี้เขอนี่ผมเย็บคนเดียวหมดนะ
เบื้องต้นเนี่ยเรา ทำได้อ๋อ
ถ้าเดี๋ยวนี้ดีหน่อยมันมียาสูนเขา
อ๋อ ครับ
ใส่แล้วก็มันจะนี่ไปเลย
เข้าบ่มีเลยอ๋อ
ครับแต่ ผมส่วนมากนี่ผมแบบถ้าแย่นเตอร์มันบัดตายแต่ไง
ครับ
เตอร์มันเอาตีไปเคลียร์รู้เตะ
อ๋ออ๋อโดยปกติวัวนมนี่มันเกิดจะมีเขาเหมือนกันนั่นเนาะ
ผมแน่ๆนี่ มีฮะ
อ๋อ
มีทุกตัวเลย
แต่เพิ่นใช้วิธีจัดการมันให้มันมีเขาได้แต่
ศูนย์เขา อ๋อครับ
ละละลายมันเพิ่งมันเกิดขึ้นมาอ๋อครับ
ครับครับ ผมจะใช้วิธีเผาเหล็กนะตัด
ฮ้อน
หอนนะครับเขาตัดเขาแนบเลย
ๆอ๋อค่า
มันเจ็บคำเดียวค่าบางเฮือเซลล์มันตาย
ครับ
มันจะสูญเขาถ้ามีเขานี่งัวจะบะราคามันแต่เวียดนามนี่ชอบนะ
อ๋อครับ
<laughs> แต่เมืองไทยเขานี่บ่ถ้างัวมีเขานี่เขาไม่ค่อยชอบ
ครับ อ๋อแต่กี้ลืมถามไปนะพ่อหลวงเนาะ
ครับ
สมมติมันงัวเขาเลี้ยงมาเต็มที่รีดนมแล้วเนี่ยโดยปกติเฉลี่ยมันพ่อหลวงจะเลี้ยงก่อนที่จะจำหน่ายเนี่ยเนาะพ่อหลวงใช้อายุมันให้มันถึงเท่าไหร่ครับ
มันอยู่ที่สภาพ
ดูความสมบูรณ์
ดูความสมบูรณ์
ครับโดยเฉลี่ยปกติ
โดยเฉลี่ยแล้วมันอยู่ประมาณลูกแปด
แปดรอบ
ลูกแปดหมายถึงอยู่กับเขาได้ แปดลูก
แปดลูกก็คือว่าผสม
มี ห้าตัว11ลูก
โอ้
11ลูกก็อยู่นะ
โอ้ครับถือว่าหลายปีเหมือนกันเนาะ
แล้วมีมันก็บ่แน่บางตัวก็อยู่6 ปี6ลูกก็มีแต่เกณฑ์เขา
อืม ใจรอบในการให้ลูกมันอะดูเป็นหลัก
ครับครับ
อืม
คือว่างูตัวนี้มันจะอยู่รอบเตือนลูกนะเตือนเขาลูกสี่ลูกห้า ร่างกายมันค่อยดีเขาก็
แต่ก็ต้องดูตัวมันด้วยว่า
ใช่
สมมติว่าบางตัวอาจจะห้ารอบแต่ดูร่างกายมันแบบสมบูรณ์ละก็จำหน่ายได้
บางตัวบางตัวนี่ลูก
11 ลูกก็ได้อยู่
บางตัวนี่ลูกเจ็ดนะลูกเจ็ดมันตัวใหญ่ พออย่างงอเนี่ย
สาวอยู่อ๋อมันก็อยู่ที่สภาพร่างกายสภาพตัวของมัน
สาวพออ้วนดีอย่างนี้ ครับ แต่บางตัวนี่ลูกสาม
ความสมบูรณ์
ลูกสามผอมแย่ๆเริ่มแบบมีแข้งขามันค่อยดีนี่นะ
เริ่มละ แบบ อื ม ก็ต้องเลือก
มันก็ ต้องไปละ
พิจารณาแห่งกรรมอ๋อ
มันอยู่ที่เกียนที่เขาอยู่ในฟาร์มแต่ละฟาร์ม
ครับดูจากการสังเกตตัวมันสมบูรณ์แบบสมบูรณ์ครับเป็นการคัดของเราเองนะครับเนาะ
ครับ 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 ครับครับ แล้วเป็นอย่างนี้ฮะ
โอเค
ครับผม